สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณเคนะครับผม วันนี้เรามาพบกับเกม palworld กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่ง อี พี นี้ผมจะมาแนะนำ Pal นะครับผม ซึ่งหลังจากที่ patch อัปเดตเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับผม เรามีการอัปเดตค่อนข้างใหญ่นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆอาจจะรู้กันแล้วนะครับผม หลักๆก็คือหนึ่งในการอัปเดตที่ผ่านมาก็คือ เขาได้ทำการแก้บั๊กน้องๆที่ทำฟาร์มอย่างนี้ อ่าน้องๆจะไม่บั๊กแล้วนะครับผม ซึ่งบางตัวเอยเขาก็จะติดกำแพงเอยซึ่งไปยืนเหมือนต้นไม้เอยหรือว่าไม่ยอมทำงานเอยหรือว่านอนแล้วไม่ยอมตื่นก็มีนะครับผมท่านผู้ชม ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำ Pal ล่าสุด patch ล่าสุดที่น้องเขาไม่บั๊กแล้วมีตัวไหนกันบ้างที่ทำงานดีนะครับผม หลักๆ อี พี นี้ผมจะมาแนะนำ Pal สองตัวนะครับผมที่ขุดหินดีที่สุดในเกมนะครับ ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม หนึ่งในนั้นก็คือ Astragon และบาสมุทนะครับผมอ่า หลักๆก็คือตัวนี้ อ่า Astragon นะครับผม และบาสมุทนะครับผม เขาเป็นบอสนะครับผม แต่เขาก็สามารถผสมหรือจับได้เช่นกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูก่อนนะครับว่า เอ่อ ทำไมถึงแนะนำตัวนี้ อ่า ให้เขาตีดู อ่า นี่ ตัวนี้ไม่ต้องปล่อยเลยครับผม เห็นปะ เขาตีเองนะ ท่านผู้ชมดูเกต อ่า ด้านหลังผมนี่ใช่ไหม อ่า ตรงตัวละครผมนะครับ นี่เขาทุบหินแล้วสิ ดูท่านผู้ชมดูสิว่าเขาทุบหินค่อนข้างจะ speed เร็วเลยนะครับผม นี่ของเขาเดิมๆนะครับผมท่านผู้ชม อ่า นี่คือเดิมๆนะ ถึงเขาจะบอกว่าจะมีน้องเพนกวินมาช่วยทุบ แต่น้องเพนกวินไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับผม เขาไปทำงานที่อื่นนะครับผม ตอนนี้เขาตีอยู่คนเดียวนะครับผมนี่ป่ะ ไม่มีเพนกวินอยู่ใกล้ๆเลยนะ อ่า เขาตีคนเดียวนะ ซึ่งเร็วมาก ตอนนี้นะ เร็วมาก จำนวนหินขนาดนี้เร็วมากและถ้าเกิดเราเอาเขาไปสร้างฟาร์มหรือว่าสร้างจุดบ้านพักจุดที่สองที่เป็นจุดฟาร์มเหล็กนะ ผมบอกเลยว่าไวกว่าเต่าแน่นอนครับผม ซึ่งเขาจะสามารถขุดได้ในปริมาณที่ค่อนข้างไวเลยทีเดียว ซึ่งเขาจะคล้ายกับตัวนี้นะครับผมท่านผู้ชมนี่ตัวตัวนี้เขาจะมีขุดเหมืองเลเวลสี่เหมือนกันนะครับผมขุดหินขุดแร่นะครับผมและแถมมาอีกด้วยคือ skill เผาไฟหลอมเหล็กเลเวลสามนะครับผมแต่ตัวที่กำลังขุดอยู่ตอนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ครับผม เขาจะมี skill อ่าทำของหมายถึงว่าสร้าง craft ของให้เราเลยแค่เลเวลหนึ่งนะครับผม ซึ่งอันนี้เขาไม่ค่อยดีนะ แต่หลักๆเราจะสนใจตรงขุดเหมืองขุดแร่นะครับผมนี่เขาจะเป็น Pal สองตัวที่ค่อนข้างจะดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับผมหลังจากที่แก้บั๊กมาแล้วนะ อย่างที่บอกไป ส่วนการผสมพันธุ์ก็คือมีหลายตัวที่สามารถผสมพันธุ์ให้เขาได้นะครับผมนะท่านผู้ชมนะ หลักๆก็คือเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเขาจะใช้ตัวผสมพันธุ์ตัวไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะท่านผู้ชมนะ อ่า นี่คือตัวแรกนะครับผม Astragon เว็บไซต์ที่ผมใช้ก็คืออย่างที่เคยบอกไปคลิปกันก่อนนะครับผม แต่จะบอกอีกทีก็คือเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการดู ว่าตัวไหนจะผสมเป็นตัวเขาได้บ้างก็คือ palworld dot gg นะครับผมซึ่งเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วแหละมีหลายช่องเอ่อแนะนำมาเหมือนกันนะครับผมซึ่งดูจากด้านขวานี้เพื่อนๆเข้ามาในเว็บนี้นะครับผมเพื่อนๆกดตรง breeding ตรงด้านบนนี้ แล้วเพื่อนๆเลือกตรงลูกเราอยากให้ลูกที่ผสมออกมาเป็นตัวอะไรนะครับเราก็เลือกตรงนี้เลยอ่าพอเพื่อนๆกดไปแล้วใช่ไหมครับเขาจะขึ้นไปตรงนี้เป็นหลักเราไม่ต้องสนใจนะเราก็เลื่อนหา Pal ตัวที่เราต้องการจะทำการผสมพันธุ์นะอันนี้เป็นวิธีแรกนะครับผมที่ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถเขาเรียกอะไรถ้าเพื่อนๆไม่สามารถไปตีบอสเพราะถ้าเป็นบอสแล้วก็จะเว้นเลเวลสี่สิบบวกๆนะครับผมอาจจะค่อนข้างยากสำหรับต้นเกมเนาะเพื่อนก็กดที่เขาได้เลยเลื่อนหาเขานะอ่าแล้วเพื่อนๆก็ดูว่าถ้าจะผสมเป็นตัวนี้มันจะมีหลาย option มากนะจริงๆแล้วผมอยากจะแคปรูปแนะนำมาแต่ว่าคือมันค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมนะเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถเอากิสบอลมาผสมกับตัวนี้อ่าตัวนี้เขาก็จะเกิดใน map น้ำแข็งเนาะปกติอันนี้เป็นอ่าฟอสเทเลียนและฟอสเทเลียนน็อกอันนี้เป็นค่อนข้างจะเป็น legendary นะเราจะไม่สนใจเขานะเพราะเขาค่อนข้างจะยากสำหรับมือใหม่นะอันนี้ก็จะ legendary เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นตัวยากๆเป็นพวกบอส map level สี่สิบห้าบวกๆนะถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับผมเพื่อนๆสามารถเลือกตัวที่เพื่อนๆมีได้เลยอย่างตัวนี้อ่าเขาเกิด map ทะเลทรายนี่ map ลาวานะตัวเกิดช่วงกลางคืนนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยเพื่อนๆสามารถหาเนี่ยตัวง่ายๆก็มีนะท่านผู้ชมนะมีเพียบเลยท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมก็เลือกว่าท่านผู้ชมมีตัวไหนอยู่แล้วบ้างท่านผู้ชมเจอตัวไหนมาบ้างหาจับได้ที่ไหนบ้างเนี่ยตัวง่ายๆก็เยอะเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคืออีกหนึ่งตัวถ้าท่านผู้ชมอยากจะเอาอีกตัวหนึ่งอย่างตัวที่ผมบอกก็คือบาสมุทเนาะอ่าตัวนี้บาสมุทนะบาสมุทก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาใช้แค่แค่ตัวเขากับตัวซูซาคุอาควาซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ต้องผสมมานะครับผมถึงจะได้เขาอ่าผมไม่มั่นใจนะว่าจะจับใน map น้ำแข็งได้หรือเปล่าผมก็ยังผมลืมซะแล้วตัวนี้อาจจะยากนิดนึงถ้าเราจะไม่จับที่เขาเป็นบอสเดี๋ยวผมไปที่เกมเลยดีกว่านะท่านผู้ชมนะโอเคหลังจากที่ผมแนะนำวิธีการผสมพันธุ์ของเขาไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปท่านผู้ชมไปดูจุดที่สามารถจับเขาได้นะครับผมหรือได้จากจุดไหนบ้างนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเขาก็จะมีส่วนที่เขาหาได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงจุดนู้นเลยเนาะมันจะมีสองจุดนะท่านผู้ชมนะโอเคท่านผู้ชมจุดแรกคือบาสมุทนะครับผมท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมอ่าเปิดแมปลาวาตรงนี้นะนี่ด้านถ้าเกิดอยู่จากตรงนี้ก็คือตรงที่เราเกิดตรงนี้เนาะเข้าเกมใหม่ๆสมัครเกมมาเนาะเขาจะอยู่ด้านซ้ายค่อนข้างจะซ้ายล่างๆนิดนึงถ้าท่านผู้ชมมานะครับผมพิกัดของเขาก็คือเขาจะอยู่ลบสี่สามสามลบห้าสามสองนะครับผมนี่ตรงนี้อ่าถ้าท่านผู้ชมมันจะมีจุดวาร์ปอยู่สองจุดนะท่านผู้ชมนะตรงมุมนี้นะถ้าท่านผู้ชมซูมเอานะจะเป็นตรงนี้เขาจะอยู่เราอะใกล้ๆกับจุดวาร์ปจุดนี้มากกว่านะครับผมท่านผู้ชมนะส่วนถ้าท่านผู้ชมมาหานะให้ท่านผู้ชมสังเกตอ่าเขาเรียกอะไร คบเพลิงคบเพลิงกับชั้นด้านหน้านะเขาจะมีแบบ เป็นแลนด์มาร์คถ้ากลางคืนจะหาง่ายกว่านะท่านผู้ชมนะ ก็บินเข้าไปเลยนะครับผมเขาจะอยู่ในถ้ำนี้นะท่านผู้ชมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับผมท่านผู้ชมอ่านี่คือเป็นตัวแรกนะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาเลเวลอะไรเขาเลเวลสี่สิบเก้าเขาค่อนข้างจะโหดเลยนะแต่ว่าคิดว่าสี่สิบบวกบวกก็น่าจะจับได้นะครับผมอันนี้จะถ้าเป็นบอสเขาจะเขาก็จะค่อนข้างโหดกว่านะ เดี๋ยวผมจะทำการตีไปเลยแต่ผมจะไม่จับนะท่านผู้ชมนะอันนี้คือจุดแรกนะท่านผู้ชมที่ผมตีก็คือผมก็ต้องการเขาด้วยแหละ อ่าหมายถึงผมต้องการอ่า บูปินอ่าผมต้องการบูปินจากเขาด้วยแต่ผมก็จะตีไปเลยดีกว่าผมมีเจ็ตดากอนมันจะง่ายนะครับผมผมก็รัวยิงไปเลยดีกว่าง่ายดี ผมจะไม่จับเขานะเพราะผมอยากได้บูปินเนาะแต่ก็คือนี่เป็นจุดแรกที่จะได้ตัวเขา โอเค โอเคเราไม่ได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองนะครับผมว่าอัสตรากอนที่เป็นบอสจะอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับผมเขาก็จะเป็นบอสอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้เหมือนกันนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นเลยเนาะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่จุดที่สองจุดที่อัสตรากอนเขาเกิดนะครับผมซึ่งเขาจะอยู่ตรงจุดนี้ถ้าเกิดเอาเมาส์จ่อตรงนี้ก็คือเขาจะอยู่ลบห้าแปดสองขีดสี่หนึ่งห้านะครับผมซึ่งจะเป็นจุดวาร์ปตรงนี้จะไม่ห่างจากบัตรสมุดมากนะครับผมนี่เขาจะมีจุดวาร์ปตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับผมเราสามารถมา save จุดวาร์ปและวาร์ปแล้วบินขึ้นมาได้นะจะอยู่ไม่ไกลจากช่วง tower แล้วช่วงนี้เหมือนกันนะอ่าเขาจะค่อนข้างหลอกตานิดนึงอันนี้เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยได้มีไฟด้านหน้านั้นปะเขาจะมีแค่ ชั้นวางของนิดนึงขึ้นมาก็จะบินเข้ามาได้เลยนะแถวๆนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะหายากนิดนึงผมติดผมติดเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะไอ้ตัวเนี้ยว่าเขาอยู่ในนี้จริงๆนะ ก็คือเดี๋ยวอย่างที่บอกไปผมก็จะไม่ได้จับเขานะไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้ต้องการอะไรเขาอยู่แล้วอาจจะไม่ได้ตีด้วยให้ดูนี่เห็นปะเขาอยู่ตรงนี้เลยเลเวลสี่สิบแปดนะตัวนี้นะ โอเคตัวนี้คือสี่สิบแปดแต่ตัวนี้คือบอสทั้งสองตัวนะครับผมท่านผู้ชมเราสามารถจับได้ทั้งบอสทั้งตัวธรรมดาก็จะสามารถใช้เป็นอ่าเป็นตัวทำเหมืองขุดเหมืองขุดแร่ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะโอเค อันนี้คือสองตัวบอสที่เกิดอยู่ตรงลาวานะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่เขาเกิดนะท่านผู้ชมนะซึ่งจุดที่เขาเกิดก็คือถ้านับจากทางนี้เราจะขึ้นไปทางขวาบนนิดนึงนะครับผมนี่นี่ทางนี้ทางนี้ท่านผู้ชมเห็นเกาะนี้ไหมอ่าผมเคยทำคลิปเหมือนกันนะครับผมเขาเป็นเกาะสัตว์สงวนเกาะปริศนาอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะเรียกเนาะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะไอจุดนี้ก็คือเขามีโอกาสเกิดเขาจะไม่ใช่บอสนะครับผมเขาจะเอารวมทั้งบอสหลายๆจุดนะเขาจะรวมมาเอามาเกิดตรงนี้ซึ่งเขาก็จะเป็น stat เหมือนมอนธรรมดานะครับผมเขาก็จะตีค่อนข้างง่ายเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นนะท่านผู้ชมเนาะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะปริศนาหรือเกาะสัตว์สงวนนะครับผมตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมเปิด map แล้วตรงนี้เขาจะมีจุดวาร์ปตรงนี้อ่าอยู่ตรงนี้อ่าตรงใกล้ๆแหลมเนาะนะจะมีจุดวาร์ปตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็วาร์ปมาแล้วก็สามารถบินข้ามไปเลยผมแนะนำให้ใช้ตัวที่บินได้นะครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างไรถ้าเราบินไปนะครับผมเราบินเรียบน้ำไปเราจะไม่เสียอ่าเขาเรียกอะไรพลังงานเนาะ stamina นะท่านผู้ชมนะเราจะไม่เสียนะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่ไม่สามารถบินได้นะเขาก็จะจมน้ำเราก็จะตายได้นะถ้าเราว่ายน้ำมามันจะไม่ค่อยถึงนะท่านผู้ชมมันจะ พลังงานจะหมดอาจจะตายได้ก่อนนะซึ่ง เกาะนี้เขาจะมีโอกาสเกิดนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะลองพาท่านผู้ชมบินดูก่อนดีกว่าว่าเขาจะมีบอสอะไรเกิดบ้างนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะลองดูสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงถ้าเจอนะ โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่เราฆ่าอาบูชิไปแล้วหลายๆตัวนะครับผมท่านผู้ชมเห็นป่ะสองตัวนะตัวนี้เขาก็มาเกิดแทนนะท่านผู้ชมเห็นป่ะนี่ปลาสมุดเห็นป่ะปลาสมุดเขาเกิดค่อนข้างง่ายนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยปลาสมุดได้เกิดแต่อย่างที่บอกไปเราจะไม่จับนะเรามีหลายตัวแล้วท่านผู้ชม เนี่ยเขาเกิดถ้าท่านผู้ชมอยากจับท่านผู้ชมจับได้เลยนะอ่านี่คือหนึ่งตัวนะครับผมบาสมุดเห็นป่ะเขาเกิดนะแต่ถ้าอย่างที่บอกไปก็คือถ้าท่านผู้ชมหาไม่เจอผมแนะนำให้ฆ่าตัวอื่นไปก่อนเนาะแล้วเขาจะค่อนข้างจะเกิดเรื่อยๆนะเนี่ยอย่างกับตัวเนี้ยเราไม่ต้องการใช่ไหม เราก็ทำการฆ่าเขาไประยะเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเขาก็จะเกิดเลยนะท่านผู้ชมนะเอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมหาอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับผมนี่อัสตรากอนเขาก็เกิดตรงนี้จริงๆนะครับผมนี่เห็นปะท่านผู้ชมเห็นปะ ซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือเขาจะทำการสุ่มเกิดนะท่านผู้ชมนะนี่เขาก็จะเกิดแบบนี้เหมือนอาบาสมุทที่ผมโชว์ท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่เลยนะครับผมเนี่ยเห็นปะ ตอนนี้ก็คือถ้าเรามาเจอตรงแบบนี้เขาจะเลเวลแค่สี่สิบเอ็ดนะครับคุณท่านผู้ชมเขาเป็นธาตุมังกรกับธาตุ dark เนาะท่านผู้ชมก็สามารถตีเขาแล้วก็จับเขาเป็นปกติได้เลยนะครับผมซึ่งมอนอยากจะบอกว่า Pal rare rare ระดับบอสที่เกิดที่นี่เยอะมากนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมสามารถมาหาจับกันได้เลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้ว อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อแล้วครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ